แต่ละ มาแล้วบ่ สวัสดีจ้า พี่น้องชาวยูทูบหมดสู่ผู้สู่คนเนาะจ้าเนาะ บ่ว่าเป็นพี่น้องฝั่งลาว ฝั่งต่างประเทศนอก ฝั่งไทยเฮาเนาะจ้าเนาะ ห่างหายไปโดน มื้อนี้คิดฮอดพี่น้องแฮง ก็เลยมาโผล่ สิมาเว้าให้พี่น้องฟังว่า เป็นหยังคือห่างหายติ มันปัญหาหลายอย่างพี่น้องเอ้ย มาเป็นลูกจ้างเพิ่นเนาะ มันก็บ่ได้อิสระคืออยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่ง ก็สิห่างหายไปติ อันเฮาอัดวิดีโอแล้วแล้ว เฮาก็บ่มีหม่องไปอัปโหลดเนาะพี่น้อง ต้องไปอาศัยบ้านเพิ่น อาศัยไวไฟเพิ่นอัปโหลดวิดีโอลงยูทูบ แล้วก็บ่ค่อยมีเวลาสิกินสิอยาก ก็คือว่าแหละเนาะพี่น้อง เป็นลูกจ้างเพิ่น คันสิมากิน กะเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังดอกพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็เกรงใจเพิ่นเนาะ อัดแล้วแล้ว เฮาก็ต้องไปอัปโหลด อัปโหลดแล้วแล้ว เฮาก็ต้องมาเฮ็ดคลิปใหม่ ก็เลยดรอปไว้ก่อน คิดฮอดพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ เพิ่นสิว่า ยายนิตยาพาแซ่บไปไสน้อ เพิ่นสิว่า กะมื้อนี้มาแล้วเด้อพี่น้อง คิดฮอดพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ บ่ฮู้ว่าพี่น้องคิดฮอดข้อยบ่น้อ คิดฮอดกันแหน่เด้อจ้าเด้อ คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่า ถ้ามีเวลาก็สิพยายามถ่ายทำให้เบิ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อันเมือบ้านก็สิพยายามถ่ายให้เบิ่งอยู่ค่ะ เมือบ้าน เมือบ้านเฮา เมือบ้าน อันนี้ก็คือว่ามาทำงานเด้อจ้าเด้อ มาทำงาน มันก็สิมีปัญหาหลายอย่างหลายแนวเกิดขึ้นล่ะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดทุกมื้อเนาะ เพิ่นก็บ่ว่าหยังอยู่ ก็เกรงใจเพิ่น เฮาก็เลยดรอปไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย คิดฮอดพี่น้องแฮงแฮง อยากเห็นหมู่กินข้าวปุ้น โอ้ย น้ำลายไหล กลืนน้ำลายกึกๆ พัดสิว่า พี่นิตยาไปไสน้อ คือน้องตุ๊กตาเพิ่นก็ถาม พี่นิดหายไปไส บ่ได้หายไปไสเด้อน้องตุ๊กตา ก็คือว่าเวลามันบ่อำนวยเนาะค่ะเนาะ เวลามันบ่อำนวย สถานที่ก็บ่อำนวย เว้าจั่งซี้โลดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้มีไวไฟไวหยังเนาะ อัดวิดีโอแล้วก็ต้องไปอาศัยบ้านเพิ่นอัปโหลดลงวิดีโอ ลงยูทูบเนาะ นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาชี้แจงให้ฟัง คิดฮอดพี่น้อง คิดฮอด คิดฮอด เบิ่งของหมู่ก็ไปเบิ่งช่องเจ้าของเด้พี่น้อง เบิ่งของหมู่แล้วก็ไปเบิ่งช่องเจ้าของ โอ้ย ช่องผู้ข้าคือบ่ไปบ่มาเนาะ บัดนี้บ่ได้ของบ่ได้อัดวิดีโอพี่น้อง อย่าฟ้าวห่างหาย อย่าฟ้าวหนี อย่าฟ้าวปากันเด้อพี่น้อง คิดฮอดกันคือเก่าเด้อจ้า คิดฮอดแฮง มื้อนี้ก็เลยมาลอยอัด คิดฮอดพี่น้องแฮง มื้อนี้เลยมาลอยอัดวิดีโอ ระวังเด้อพี่น้องเด้อ รักษาสุขภาพเด้อ บ่จักหนาว บ่จักโรคจักภัย รักษาสุขภาพนะคะทุกคน บักโควิดมันมาอีกแล้ว โควิดมาจนว่าบ่ได้เมือบ้านพี่น้องเอ้ย ปีใหม่บ่ได้เมือบ้านเลย บักโควิดมันมา มาอีกแล้วก็รักษาเนื้อรักษาตัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ระวังตัวเอา ออกไปไสมาไสก็ใส่แมสใส่หยังป้องกันตัวเจ้าของไผมันเด้อพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะ มันมาแล้ว อันนั้นล่ะพี่น้อง มานี่ก็ด้วยความคิดถึงทุกๆคนทุกๆช่องนะคะ ก็เลยมาเว้าสู่ฟังว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ด นี่ล่ะพี่น้อง เหตุผลคือบ่เฮ็ดก็หนึ่ง บ่มีหม่องสิไปอัปโหลด ก็คือว่าบ้านนี่ก็บ่ได้มีไวไฟเนาะพี่น้องเนาะ อัดแล้วคือว่าเฮ็ดวิดีโอแล้วก็ต้องไปอัปโหลดลงยูทูบ อยู่บ้านเพิ่นอาศัยใช้ไวไฟนำเพิ่น ก็ให้เงินเพิ่นจ้างเพิ่นน่ะล่ะพี่น้อง บาดนี้อีกอย่างหนึ่งก็มันบ่ได้ จั่งใดล่ะพี่น้อง เว้าบ่ถูก มันบ่คือบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ แนวมารับจ้างเป็นลูกน้องเพิ่น เป็นลูกจ้างเพิ่นเนาะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เห็นหมู่กินก็อยาก ก็คิดฮอดพี่น้องสู่ผู้สู่คน สู่ช่องเด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปากันเด้อ คิดฮอดนิตยาพาแซ่บแน่เด้อพี่น้องจ๋า คิดฮอดคิดถึงกันเหมือนเดิมนะคะ ห่างหายไปนาน ก็เลยมาโผล่ชี้แจงพี่น้องมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ อันสิพยายามเฮ็ดอยู่ดอกพี่น้อง มื้อใดว่างๆก่อน สิพยายามเฮ็ดอยู่ หม่องไปอัปโหลดก็จ้างเพิ่น ใช้ไวไฟนำเพิ่นอัปโหลดลงยูทูบจั่งซี้นะพี่น้อง คิดฮอดพี่น้องแฮงแฮง เห็นหมู่เพิ่นกินข้าวปุ้น โอ้ย กลืนน้ำลายลัด เห็นหมู่เพิ่นกินส้มตำ โอ้ย อยากเด้ บัดนี้เบิ่งไปเบิ่งมาก็โง่มาเบิ่งช่องเจ้าของเลยพี่น้อง โอ้ย คิดฮอดช่องเจ้าของได้ 800 กว่าแล้วพี่น้อง ผู้ใดไปฮอดเส้นชัยแล้วก็ดีใจนำเพิ่น คลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ คิดฮอดพี่น้องสู่ผู้สู่คน อย่าลืมกันเด้อพี่น้อง ยังคิดฮอดกันอยู่เด้อ เอาค่ะ อันคิดฮอดหลายก็เลยมาเว้าฮอดเว้าหา มาซี้มาแจงว่าสิหายไปไส หายไปไส ก็เลยมาเว้าสู่กันฟัง อันคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ปีใหม่ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ขอให้เจริญรุ่งเรือง คลิปนี้จบแค่นี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฮักพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า คิดฮอด